ยามเย็นนะครับ นกต่อที่ลงคลิปเมื่อสักพักนี้ ติดเฉลยครับ ทีแรกว่าจะเอาไว้เช้าแล้วค่อยมาเก็บ นี่ครับเป็นต้นที่หน้าบ้านเอาไว้สำหรับ ต่อนกหัดนกนะครับ แต่นกตัวนี้เขาเป็นงานแล้วครับ เขาเก่งแล้ว นกตัวนี้ อย่างที่ผมบอกอะครับ หมานครับ เพราะว่าเขาเป็นนกโยนคู เดี๋ยวจะรู้ว่าได้นกอะไรนะครับ เดี๋ยวเอาลงมาดูครับ ต้นนี้ติดนกหลายตัวแล้วนะครับ นี่ไม่รู้นกอะไรนะครับ เดี๋ยว ค่อยดูอีกทีหนึ่ง ติดคอแล้ว เดี๋ยวขอปลดนกสักแป๊บหนึ่ง สรุปว่านกตัวนี้เป็น นกตัวเมียครับ ก็ ตัวนี้แหละครับนกที่ผมลงคลิปไว้ว่าตัวนี้เป็นนกต่อ ผมว่านกตัวนี้เก่งครับหมานครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาดูนะครับ นกตัวนี้กุ๊กเดียว มีอ่างสองคำถึงสามคำ แล้วก็มี โยน พอขอโยนโยนแล้วเขาก็คูเหมือนหลอกนกให้มานะครับ ประมาณนั้น บางทีเรียกก็คู มีอ่างบ้างไม่อ่างบ้าง